เป็นบัญชีอีกอันหนึ่งโดยนางคนนี้
นาง
เป็นนาง
เป็นชื่อผู้หญิงก่อน
เรื่องผู้หญิงก่อนนางนี้แล้วก็หมอบีก็เรียรายเงินแล้วก็เข้าไปในบัญชีนี้
ก่อน
ก่อน ตอนแรกเป็นแบบนี้
อืม
พอตอนหลังเนี่ยหมอบีก็น่าจะไปพูดว่าแบบเหมือนไม่สะดวก
อืม
เพราะทำอะไรมันจะแบบเป็นโครงการของหลวงพ่อเนี่ยก็จะไม่สะดวกก็เลยจะขอเปิดเอง
มัน
อันนี้ตามจากข้อมูลที่เขาให้มานะแต่เท็จจริงประการใดเดี๋ยวหมอบีก็ต้องออกมาชี้แจงเสร็จหมอบีก็เลยมาเปิดนั่นคือใจฟ้าอาทรประชานาถเพราะอะไรเพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งเนี่ย
อาทรประชัน
ไม่ใช่หลายคนหลายคนเนี่ยส่งข้อมูลขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปบริจาคเงินให้กับทางหมอบีเนี่ยเอาเข้าบัญชีเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อไปไถ่วัวไถ่ควาย แต่ใบอนุโมทนาบัตรออกมาเนี่ยเป็นเรื่องของ HIV
อ๋อเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์
ไม่ตรง
ไม่ตรง
เออ
เขาก็เลยสงสัยกัน
เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของเขา
เออ
เขาก็ติดต่อเข้าไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางฝั่งของหมอบีก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรมันใช้ได้เหมือนกันลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน
ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้น
แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงนึกออกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ประเด็นคือเขาอยากไถ่โคกระบือ
ใช่แต่ประเด็นแล้วคือ ที่สำคัญที่สุดคือเขาก็จะมีเรื่อยๆของเขาเป็นโครงการนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ค่ะ อืม
อันเนี้ยสำคัญ อันเนี้ยสำคัญเพราะอะไรเพราะว่าอันเนี้ยคือกฐินสามัคคี 30 ปีวัดพระบาทน้ำพุ
อืม
อ่า
บัญชีที่ต้องโอนเข้าเนี่ยก็คือบัญชีใจฟ้า
ประ
อาทรประชานาถแล้วก็มีเบอร์บัญชีแต่จริงๆเนี่ยที่รู้สึกว่าที่เห็นเนี่ยมันเหมือนเขาไม่ได้ใส่ใจฟ้าอาทรอะไรไว้ด้วยนะแต่มันเป็นเบอร์บัญชีนั่นแหละแล้วก็รายชื่อ30วัดเห็นไหมว่าดำอันเนี้ย
ประชา อืมอ๋อ
ค่ะ
ถาม
มีชื่อวัดอื่น
ว่าอันนี้มันสำคัญตรงไหน
อืม
คือย้อนกลับไปเนี่ยตอนที่เขาพูดกับมดดำแล้วก็สัมภาษณ์เมื่อวานเขาก็ยังมีการสัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยเอาเงินให้หลวงพ่อ
ก็คือเอาเงินทั้งหมดไปให้หลวงพ่อ
ให้หลวงพ่อถามว่าทำไมถึงไม่มีการ โอนเงินเข้าบัญชี
ค่ะ
หมอบีเขาก็จะบอกว่าอ๋อพอดีว่าเงินก้อนนั้นน่ะก็คือให้หลวงพ่อหลวงพ่อจะได้ไปจับจ่ายใช้สอย
อืม
คุณสัมภาษณ์ก็อย่างนี้ถูกไหมเขาตอบมาอย่างนี้ถูกไหม
อ่า ใช่
เสร็จปุ๊บเนี่ยคำถามคือเอาไปให้หลวงพ่อแต่กลับ ไปทำกฐิน
อืม
กฐินเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้หลวงพ่อกฐินคือต้องทำ
ต้อง